สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกดพระบ้านนะคะ พี่ห่างหายไปนานนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกดพระบ้านด้วยนะคะ พี่ขาถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาช่องการะเกดพระบ้านได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0811081964 นะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขานะคะ องค์แรก จะเป็นมีดขุดว่านค่ะพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณวันนั้นนะ วัดดูประมาณ15หรือเปล่าไม่รู้นะคะ พี่แป๊บนึง อันนี้คือหนูวัดพร้อมปอกไอ้ทั้งรวมทั้งปอกเลยนะคะ พี่ เนี่ยค่ะพี่15นะคะ พี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะไอ้นี่คือความยาวรวมปอกนะคะ พี่ความยาวรวมปอกนะคะ พี่หนูวัดตั้งแต่ปอกด้านบนเลยนะคะ พี่นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ15ค่ะพี่นะคะ เล่มนี้นะคะ พี่ขาเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่นะคะ มีพศเขียนด้วยนะคะ พี่อันนี้จะเป็นเล่มใหญ่นะคะ พี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่จะมีพศเขียนอยู่2456หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 2,500 บาทจ้ะพี่ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมค่ะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่หนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะจ๊ะปอกเก่าๆถักเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะจ๊ะขอไว้ที่ 2,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทพอค่ะพี่นะคะ จะไปตั้งหน้ารถหรือโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ พี่ค่ะหรือว่าจะไปวางบนหิ้งพระก็ได้นะคะ พี่ค่ะแล้วแต่คนศรัทธาค่ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ พี่รวยพันล้านค่ะพี่ เขียนว่าคูณค่ะ พี่25นะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หลวงพ่อคูณจ้ะพี่ขาตามภาพเลยนะคะ พี่700 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ พี่ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ขาสำหรับตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ เกลียวๆอย่างนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ขาตะกรุดเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นของมีดหมอชาตรีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ มีดหมอชาตรีค่ะ พี่ด้านที่เขียนว่าวัดท่าซุงนะคะ พี่นะคะ ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ปลายจะเป็นปลายแหลมนะคะ พี่ตามภาพอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ตามภาพอย่างนี้เลยค่ะ 700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สำหรับมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ ส่วนอันนี้เม็ดป้อมๆใหญ่ๆหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าเป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้จะเป็นสายคาดเอวตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะพี่ขอไว้ที่800 บาทพอค่ะ นะคะพี่สายคาดเอวนี้เป็นของหลวงปู่สุขจะมีตะกรุดอยู่3 ดอกนะคะพี่แล้วก็เป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่จะมีรูให้เราแหย่ลงไปอย่างนี้นะคะพี่ขาตามภาพนะคะนะคะตามภาพอย่างนี้เลยนะคะพี่อัดลงไปค่ะพี่นะคะ อัดไปได้นะคะพี่แต่หนูขี้เกียจอัดค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะเป็นสายคาดเอวค่ะพี่เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะนะคะแม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสายคาดเอวตะกรุดหลวงปู่สุขค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระกุน่าจะเป็นนางพญาเลยค่ะพี่ขามาในเริ่มกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร 08119 0811081964 ค่ะพี่ขานะคะน่าจะเป็นนางพญานะคะพี่ขาถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่ เนี่ยค่ะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็น ขุนแผนคู่ไหมคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่ขุนแผนคู่นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระหน้าปกเนื้อโลหะค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขานะคะพระหน้าปกเนื้อโลหะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะเนี่ยค่ะ มีรอยจานด้วยค่ะพี่ขานะคะเป็นเบี้ยแก้เก่าๆนะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้เก่าๆค่ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันค่ะตามภาพนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะแม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเบี้ยแก้เก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ เนี่ยค่ะพี่700 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นพระกุค่ะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทค่ะเป็นพระปุหนังนะคะพี่ปุหนังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ขาปุหนังค่ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ปุหนังไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ด้านหลังจะมีพระหน้าปกอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ นะคะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังเป็นพระหน้าปกนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาขอไว้ที่500บาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลง500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นแหวนโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่แหวนโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่ขาไม่เป็นใช่หลวงพ่อคงหรือเปล่าหรือว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยค่ะ เหรียญฉลุนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทพอค่ะ เหรียญฉลุเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะกิ่งคลองตะเคียนนี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ขอไว้ที่500บาทเหมือนกันค่ะ หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมเลยค่ะพี่ขาฝังตะกรุดเยอะๆอย่างนี้นะคะหนูขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาฝังตะกรุดองค์นี้ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อโบยนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่หลวงพ่อโบย500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโบยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอด้านข้างจะถักเชือกอย่างนี้นะคะเปิดหน้าเปิดหลังแต่ด้านข้างจะถักเชือกค่ะขอไว้ที่500บาทพอค่ะ นะคะพี่ซุ้มกอองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทค่ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600บาทพอค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือนะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ หลวงปู่ทวดทอจุดหลังหนังสือ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงิน500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นสมเด็จด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อกลวยอย่างนี้นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ เนี่ยค่ะ พี่สมเด็จเก่าๆนะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดนะคะ พี่แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0811081964 แอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะ พี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองค่ะ ฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกดพระบ้านด้วยนะคะ พี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ พี่สวัสดีค่ะ